ทำมานานหรือยังคะ
ทำมานานประมาณ4ปีค่ะ
แล้วตอนที่ทำมันดีกว่านี้ไหมคะ
ไม่ค่ะมันอาจจะไม่ได้เป็นสไตล์ที่เราชอบคือตอนนั้นน่ะชั้นตามันค่อนข้างใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ชอบชั้นตาใหญ่เราชอบสไตล์ที่เป็นแนวเกาหลีแนวแบบ Doctor p ทำอะค่ะคือเราก็ดูผลงาน
อ๋อ
Doctor p มาก็สักพักหนึ่งแล้วค่ะที่ว่าเราจะตัดสินใจแก้ค่ะ
อันนี้ไปรู้จัก Doctor p จากทางไหนคะ
ตอนแรกอะเพื่อนทำแต่ว่าเพื่อนทำหลังเราคือเพื่อนทำมาสวยมากแล้วก็ไม่ได้บวมนานเหมือนตอนที่เราทำอะประมาณเดือนกว่าๆเพื่อนก็เข้าที่แล้วอะค่ะตอนนั้นก็ยังไม่ได้เชื่อมากก็ดูผลงาน Doctor p มาเรื่อยๆเรื่อยๆนั่นแหละ
วันนี้ก็เลยตัดสินใจมาทำ
ใช่ค่ะตัดสินใจแล้วเพราะว่าเออมันก็น่าจะสไตล์ที่เราชอบแล้วแหละ
<laughs> ค่ะ
น่าจะตรงกันแล้วแหละตื่นเต้นมากค่ะเมื่อคืนนอนไม่หลับเลย
เตรียมตัวมาพร้อม
พร้อมค่ะพร้อมพร้อมสวย
คุณหมอสบายสบายค่ะ
ค่ะโอเคพร้อมสวย
<laughs>
แต่เมื่อกี้ที่ผมดันอ่ะมันต้องปลิ้นเพราะว่าของเดิมมันอยู่สูงไงเราพยายามดันสู้กับข้างบนเฉยแต่ผมอยากให้ดูความหนาขนาดให้มันโอเคไหม
ค่ะ อ๋ออันนี้ก็ยังแต่งหน้าอะไรได้ปกติเนาะคุณหมอ
ถ้าเจ็บอะยังแต่งได้นิดเดียวแต่ว่าแต่งโดยห้ามกรีดอายไลเนอร์ดูหนาขึ้นมานิดนึงแต่มันจะดูลึกขึ้นมานิดนึงด้วยคือถ้าเราแต่งตาบ่อยแต่สวยคือถ้าเราต้องการความแบ๊วอะชั้นตาไม่หนามากเพราะถ้าอย่าลืมว่าแบ๊วด้วยแล้วก็หนาด้วยมันจะดูดุ เคสนี้คือเป็นเคสแก้นะครับจากที่อื่นมาประมาณ4ปีถามว่าความยากง่ายของเขาเนี่ยก็จะยากนิดหน่อยไม่ถึงกับยากมากเนื่องจากว่ากล้ามเนื้อเขามีแรงค่อนข้างดีแต่ว่าความแตกต่างสองข้างเขาค่อนข้างเยอะนิดนึงอะไรก็ตามที่มันมีสองข้างต่างกันแต่เราต้องมาถ่วงกันให้ใกล้เคียงกันอ่ะจะค่อนข้างยากตรงนี้แต่ในกรณีของกล้ามเนื้อเขาไม่น่าเป็นห่วงเลยขึ้นได้ค่อนข้างดีแน่นอนตอนแรกคอนเซ็ปต์เรายังไม่เคลียร์นะมันจะมีความก้ำกึ่งนิดนึงระหว่างแบบธรรมชาติกับการเผื่อแต่งตา
ใช่
ซึ่งมันต่างกันเป็นเส้นบางๆมากก็เลยเสนอให้เขาว่าเป็นลักษณะเผื่อแต่งตาไปเลยเพราะว่าถ้าธรรมชาติเกินไปดูแล้วทางเขาชอบแต่งตาเดี๋ยวมันจะไม่ happy แต่ว่าก็จะการันตีกับเขาว่ามันจะไม่ดูลึกแล้วก็จะไม่ดูแก่คือทำไงให้ดูเด็กขึ้นแต่ยังแต่งหน้าได้หน้าสดได้ไม่ดูหลอกเหมือนปัจจุบันแล้วก็เวลาอยากแต่งออกงานอะไรก็ยังมีพื้นที่ในการแต่งคือสวยได้ในภาวะที่แบบตื่นมาแล้วสวยเลยแล้วก็แต่งเลยยิ่งสวยขึ้นอีก
โอ๊ยตอนแรกก็กังวลค่ะกลัวมันจะปิ้นเหมือนอันเดิมแต่ว่าพอทำออกมาแล้วพอใจมากค่ะมากๆเลยเหมือนที่ดูในรีวิวที่คุณหมอทำสไตล์ของคนอื่นให้ดูอะค่ะคืออยากได้แบบนั้นเลยแล้วก็ได้จริงๆแล้วหมอละเอียดมากมือนิ่งแล้วก็มือเบาไม่เจ็บไม่ปวดอะไรเลยแล้วก็ละเอียดค่ะมันดูเหมือนง่ายแต่ว่ามันงานละเอียดมาก
ตอนนี้มีแผนทำอะไรกับคุณหมอต่อไหมครับ
แพลนจะฉีดไขมันค่ะก็คงไว้ใจคุณหมอ <laughs> อีกอันหนึ่งค่ะ
ขอบคุณค่ะ เนาะ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณหมอ
ไปใช้แสงจ้า
ค่ะ